วันนี้เวลา 21:18 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้ช่วยศาสตราจารย์จรูญ ถาวรจักรอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีประธานที่ประชุมอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏนำนายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศ 38 แห่งและนายกสภามหาวิทยาลัยสวนดุสิตเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายครุยวิทยาฐานะแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจำนวน 19 สาขารวม 39 ชุดดังนี้บริหารธุรกิจดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาบริหารธุรกิจของมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต บริหารธุรกิจดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาการจัดการธุรกิจการบินของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่
ขอจะตั้งมั่นที่จะทำหน้าที่ให้สมกับเกียรติยศที่ทุกท่านมอบให้ในครั้งนี้
และขอ กล่าวเสริมในฐานะที่เป็นคนกันเองมาแล้ว เป็นคนกันเองมากว่า 20 ปีแล้ว ก็ขอขอบใจที่ท่านมีความ เอ็นดูสมเด็จพระนางเจ้าแล้วก็ได้ ถวายปริญญากิตติมศักดิ์ซึ่งทั้ง ข้าพเจ้าและสมเด็จพระนางเจ้าก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่รักแล้วก็อบอุ่นกับพวกท่านมาเสมอก็มีความภูมิใจมากก็ขอ ขอบใจเสริมแทนสมเด็จพระนางเจ้าด้วย คุณต่อ เราออกไปก่อนเลย